13-14 กิโลต่อวัน เพราะเราต้องเปลี่ยนทุกวันใช่ไหมฮะ
เอา20 เอา22ชุด
กล้วยมัน กล้วยมานั้น20 ชิ้น แบบนี้
เขาฝากซื้อแล้วเงินสดหนูไม่พอ
นานๆมาเขา
ตอนนี้ใช้กล้วยกี่หวีต่อวัน
40 45เหมือนเดิม
ตอนนี้หวีเท่าไหร่
ได้ทำเองได้อ่ะ ได้ทำให้อ่ะ แม่ค้ายิ้มน้อยเลยครับ
ค่ะ
ถ่ายลูกค้าได้ไหม
สายลูกค้า
ร้อยร้อยมากล้วยทอด
Take care เด็กไม่เด็กเล็กๆ แล้ววันนี้เขาไปเลี้ยงที่
อ๋อ
แหลม ศาลาไทย
ใส่แป้งนิดหน่อย โอ้ยเอาเท่าไหร่จ๊ะ3 4ได้ลูก เรียกมาแต่ไกล
โอ้ยวันนี้
ดอกจำปาดะแต่ยังไม่ถึง
โอ้ยยัง
ไม่ออกดอกเลยลูกสั่งไปโรงพยาบาลเยอะ แล้วป้ามา8 โมงกว่า จ่ายกันต้องจ่ายภาคบังคับของแพงมาก กล้วยก็แพงก็อยู่มาได้แต่ว่า
ที่ไหนสนุกไหมไม่รู้ เที่ยวเที่ยวจะบ้างตอน ยังเดินไหวอยู่
ของแพงแก้ไม่หายอะค่ะดูก้อนของผัดปูเดี๋ยวนี้10 บาทมันยังไม่พอใช้สักครัวเรือน ค่ะ ค่ะ
กี่บาท
ชิ้นเดียวสองชิ้นได้ไหมคะ สามสี่ชิ้น ขอบคุณมากค่ะ
สม30ค่ะ
เอากล้วย20ครับ
ต้องครับตอนนี้น้ำมันปาล์มขึ้นราคานี้เรามีผลกระทบไหมครับ
กระทบมากเลยค่ะ
อืม
จากกำไรวันหนึ่งเหมือนเราได้ตั้ง400กลายเป็น300
อืม
นะคะ กระทบผลกระทบมากๆ แล้วอยู่คืออาศัยว่าขายเยอะ ขายน้อยๆยังไม่เห็นอะไรเลย เพราะน้ำมันเราก็เปลี่ยน เราไม่ได้ใช้ซ้ำนะคะ
เปลี่ยนทุกวันเลยใช่ไหม
จ้า
อืม แล้วสินค้าอื่นขึ้นราคาบ้างไหมอ่ะ
ขึ้นทุกอย่างอะค่ะ แต่มันขึ้นไม่เยอะนะคะ
อืมแต่ตอนนี้ที่ผลกระทบก็คือเรื่องน้ำมันอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ให้รัฐบาล
อยากให้รัฐบาลช่วยลดราคาน้ำมันปาล์มให้ไหม
ใช่ให้เขานะ ไอ้เรื่อง พูดเรา เสียงไม่ขึ้นมั้ง พูดเท่าไหร่ก็เขาไม่ได้ยิน นะคะ
อืม